พระเยซูตรัสถึงความปีติยินดี เหตุการณ์ ดาวเคราะห์นิบิรุ เยลโลว์สโตน มุสลิม,รัสเซียและพันธุ์สัตว์ 2 มีนาคม 2558 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลร์ ให้เสียงโดยพรพิมล ผู้ทำลายจะไม่มาจนถึงที่สุด สิ่งที่ท่านแสดงออกมานั้นจะต้องเกิดขึ้นหลังจากท่านถูกพาไปแล้ว นี่จะเป็นบันทึกสำหรับบางคนว่าพวกเขาไม่สิ้นหวัง แต่เห็นชัดเจนว่าเราเป็นผู้ควบคุม พวกเขาสามารถยึดถือเราตามคำพูดของเรา และมันก็ไม่สิ้นหวัง ฉันต้องการให้มนุษยชาติมีความมั่นใจในตัวฉันและความเมตตาของฉัน ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้บอกล่วงหน้าถึงเหตุการณ์เหล่านี้ อย่างน้อยก็ในบางส่วน การมีแผนงานบางอย่างจะทำให้พวกเขาปลอดภัย พวกเขาจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่กำลังคลี่คลาย และจะรู้ว่าฉันบอกล่วงหน้าและควบคุมได้ ฉันพูดไปแล้วไม่ใช่หรือ ฉันขอย้ำอีกครั้ง เพราะมันสำคัญมากที่ผู้ชายจะต้องไม่สิ้นหวัง การล่อลวงให้ตกอยู่ในความสิ้นหวังจะมีอานุภาพอย่างมาก และด้วยเหตุนี้ปีศาจจะฉวยโอกาสมากมายไปจากมือของเรา เจ้าต้องรู้ไว้ เศษแห่งโลก โศกนาฏกรรมจะสิ้นสุดลง และวันนั้นจะมาถึงเมื่อทุกสิ่งกลับคืนสู่สภาพเดิม ด้วยความบริสุทธิ์อันบริสุทธิ์และความชั่วร้ายถูกควบคุมในสมัยนั้น ความชั่วใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น จะออกมาจากใจของมนุษย์ ไม่ใช่ปีศาจ และจะมีการบัพติศมาด้วยไฟ มันจะไม่มีวันลืมโดยผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนก็จะลืมเหมือนที่พวกเขาลืมไปในผืนน้ำเมริบา และอีกครั้งที่ฉันจะถูกบังคับให้ชำระล้างความชั่วร้ายออกจากโลกคราวนี้ให้ดี ผู้ทำลายดาวเคราะห์นิบิรุ จะไม่มาจนกว่าคุณจะถูกกำจัดออกไป เจ้าสาวของฉันจะมีฤดูกาลแห่งความโกลาหลเกิดขึ้น โดยตรงหลังจากที่คุณจากไป ซึ่งประเทศต่างๆจะพิชิตประเทศต่างๆ และกฎหมายมาแชลจะถูกติดตั้งภายใต้หลักการชารีอะห์ กฎหมายอิสลามทุกสิ่งที่ไม่ละทิ้งฉันจะถูกสังหาร ทุกสิ่งที่ยึดเอาเครื่องหมายแห่งสัตว์ร้ายพวกมันก็จะพินาศ จงรู้เถิดว่าความเมตตาของเราจะไร้ขอบเขต สำหรับผู้ที่ร้องเรียกหาข้าในเวลานี้ จงลุกขึ้นเถิด ประชากรของเรา และเรียกหาเรา แล้วเราจะช่วยคุณให้รอด เชื่อฉัน เชื่อฉัน แม้แต่กับหัวของเธอก็ตาม สิ่งที่คุณทนทุกข์บนโลกจะไม่มีอะไรเทียบได้กับผู้ที่มีมาร์กสัตว์ร้ายที่คุณถามหาฉันกำลังถูกผสมพันธุ์ในโลก พวกเขาก็จะออกมาสร้างความหายนะในเวลาที่เหมาะสมเช่นกัน คนเป็นจะอิจฉาคนตาย สิ่งนี้ใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้น ฉันไม่รักสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ด้วยความอ่อนโยนและความจงรักภักดีหรอกหรือ ฉันไม่ได้จัดเตรียมให้พวกเขาทุกวัน มีน้ำให้ว่ายน้ำ อาหารกิน แสงแดดให้อบอุ่น ความรอบคอบของฉันมีมากมาย แต่พวกเขาจะมาหาเราในช่วงที่เลวร้ายที่สุด ดังที่หลายคนมีอยู่แล้วและมีความสุขอยู่กับเราในสวรรค์ แคล ฉันรักสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เรารู้วิธีบรรเทาความทุกข์ของพวกเขา เชื่อฉัน สรรพสิ่งที่ทรงสร้างล้วนทนทุกข์เพื่อคนชั่วอายุบาปนี้ มันเป็นความสมบูรณ์และจุดสุดยอดของความชั่วร้ายตั้งแต่แรกเริ่ม สิ่งต่างๆกำลังจะค่อยๆเสื่อมถอยลง เมื่อโลกเข้าใกล้มากขึ้น และซาตานก็จะรีบเร่งกำหนดวาระของเขากับมนุษยชาติ จะมีความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะบังคับเครื่องหมาย เครื่องหมายแห่งสัตว์ร้าย และความทุกข์ทรมานของผู้ที่อยู่กับครอบครัว จะเกิดความหายนะ แต่ฉันจะอยู่กับพวกเขาเพื่อให้ความแข็งแกร่ง เพียงแค่อดทนจนถึงที่สุด เพราะมงกุฎแห่งชัยชนะรอคุณอยู่ เมื่อผู้คนมาถึงจุดที่เชื่อว่าไม่มีความหวังแล้ว เมื่อนั้นเราจะมาฟื้นฟูทุกสิ่ง เมื่อถึงเวลาที่มืดมนที่สุด ฉันจะมา เช่นเดียวกับในความฝันของเอเซเคียส จะยังมีเศษเทคโนโลยีที่ใช้งานได้ ฉันได้ปกป้องสิ่งนี้เพราะจะต้องมีการสื่อสาร ฉันจะใช้อินเทอร์เน็ต วิทยุ และสื่ออื่นๆต่อไป เพื่อเข้าถึงผู้คนของฉัน ด้วยข้อความแห่งความหวังทั้งหมด จะไม่สลายไปอย่างที่คิด และฉันไม่อนุญาตให้มีระเบิดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทอดเทคโนโลยีทั้งหมด ไม่ มันเหมือนกับในหนัง 10.5 คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ มากกว่าที่คุณเห็น ความปิติยินดีจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ทุกคนกำลังรอสิ่งนั้นอยู่ ไม่ใช่แค่คริสเตียนเท่านั้น แต่คนชั่วร้ายก็เช่นกัน พวกเขาจะใช้ประโยชน์จากการติดตั้งระบบของตน เนื่องจากการหายตัวไปของหลายๆคน แต่มันคงต้องใช้เวลา จะมีช่วงแห่งความสงบสุข ประเทศของคุณ อเมริกาจะไม่ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง มวลดิน แผ่นดินไหว การแยกทวีปจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะสิ้นสุดในระหว่างนี้ จะเกิดสงครามบนดินของคุณ ฉันเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับไมอามี่แล้ว อย่าฟังเสียงอื่น สิ่งที่ฉันบอกคุณนั้นถูกต้องเชื่อหรือไม่ แม้ตอนนี้รัสเซียกำลังวางแผนที่จะโจมตีประเทศของคุณ แม้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังสะกดรอยตามทวีปอเมริกาอย่างจริงจังก็ตาม พวกเขามีหลายแห่งในอเมริกา อาวุธถูกซ่อนอยู่ในป่า ทางเข้าใต้ดินจะเปิดขึ้นในดินแดนอเมริกา เพื่อให้ปืนใหญ่และอาวุธอื่นๆปรากฏขึ้น มันจะเป็นสงครามตามแบบแผนส่วนใหญ่ เมืองนิวยอร์กจะโดนคลื่นสึนามิถล่มหรือถูกน้ำท่วมหรือไม่ เปลือยเปล่า แต่แล้วแนวคิดเรื่องสึนามิและแผ่นดินไหวเหล่านี้ล่ะ สิ่งที่เหลืออยู่จะลงไปใต้น้ำ มันจะเกิดขึ้นพร้อมกับระเบิดจริงๆ มันจะเป็นทั้งสองอย่าง โอ้พระเยซู ผู้บริสุทธิ์ทุกคน ใช่แล้ว ที่รักของฉัน ผู้บริสุทธิ์ทุกคน จำไว้ว่าแคล ฉันรักพวกเขามากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ฉันจะพาพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว และด้วยความเมตตา มันจะมีไว้สำหรับผู้ที่ยังคงอยู่ในสถานการณ์นรกบนดิน คุณเห็นคนเกาหลีและรัสเซีย พวกเขาจะอยู่ในหลายพื้นที่ เช่นเดียวกับการรับสมัครชาวอเมริกันมุสลิม ซึ่งถือเป็นการทรยศผู้คนจะสูญเสียศรัทธาในมนุษยชาติ เนื่องจากการทรยศของพวกเขาเอง ทหารเกณฑ์เหล่านี้เชื่อมั่นว่าพวกเขากำลังทำสิ่งดีๆ โดยการฆ่าชายหญิงและเด็กทุกคนในนามของอัลเลาะห์ พวกเขาจะได้พบกับการระบายความโกรธต่อมวลมนุษยชาติ และชีวิตที่ยากลำบากที่พวกเขาอาศัยอยู่ เพราะความเห็นแก่ตัวของคนจำนวนมาก ความไม่เท่าเทียมกัน การถูกปฏิเสธและดูถูก พวกเขาจะงุนงงกับความกระหายเลือด และจะไม่มีทางหยุดพวกเขาได้ หากไม่มีกำลังถึงตาย แต่เราจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ในกระเป๋าของเรา ผู้ที่ไม่คุกเข่าต่อพระบาอัล ฉันจะปกป้องพวกเขา แต่พวกเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานมาก พวกเขาจะถูกทดสอบด้วยไฟ และเมื่อเรามาก็พบว่าคู่ควร นี่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากของมนุษยชาติ ครอบครัวของคุณจะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเหล่านั้น สิ่งที่คุณสอนพวกเขาในวัยเด็กส่วนใหญ่คือการเตรียมตัวสำหรับเวลานี้ จะมีความแตกแยกและการกลับใจอย่างมากในหมู่พวกเขา สิ่งที่คุณทิ้งไว้ให้พวกเขาจะเป็นขุมทองแห่งการสอน แต่วิญญาณของเราจะอยู่กับพวกเขา และสิ่งที่พวกเขาทำมากคือสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้จากคุณที่เติบโตขึ้นมา พวกเขาจะได้รับการเยียวยาจากความขมขื่นและการตัดสินของพวกเขา เมื่อตระหนักว่าคุณทั้งคู่มีจริง สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่ท่านทราบแล้ว เมื่อเราได้พูดกับท่านตลอดทาง สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความคิดของคุณ ส่วนใหญ่นั้นเป็นของฉัน พวกเขาได้รับการชั่งน้ำหนักและสมดุลโดยคำนึงถึงความจริงเป็นอย่างมาก ความจริงคือสายดิ่งของคุณ และตราบใดที่คุณยึดถือสิ่งนั้น คุณจะไม่ผิดพลาด แล้วเยลโลว์สโตนล่ะพระเจ้า มันมีศักยภาพที่จะทำลายอเมริกาได้หรือ มีลวดลายกับเยลโลว์สโตน แคลดีราหลักจะปะทุแต่มีขนาดเล็กกว่าที่คาดไว้มาก นี่จะเป็นการกระทำของฉัน ความเมตตาของฉัน อย่างไรก็ตามจะมีช่องทางใหม่ๆมากมายสำหรับแมกมา เหมือนคิลาเวมาก หินหนืดจะฟองขึ้นมาจากใต้ดินเป็นระยะทางหลายไมล์ เหมือนกับที่คุณเห็นในนิมิต ฉันยังมีแผนสำหรับอเมริกา เราจะทำลายเธอให้ถ่อมตัวลง แต่เราจะคืนให้ด้วยฉันแผล และฉันก็มัด ใช่แล้ว ดินแดนนี้เสื่อมทรามและได้นำคนมากมายไปสู่อาชญากรรมที่ชั่วร้าย แต่ก็ยังมีความดีที่เหลืออยู่ ซึ่งฉันจะเพิ่มให้ ฉันจะไม่ทำลายเธอโดยสิ้นเชิง เพียงแต่ทำลายอย่างรุนแรงและจัดลำดับความคิดของเธอใหม่ ใช่ มีกลุ่มติดอาวุธที่จะต่อสู้เพื่อเสรีภาพ พวกเขาจะเป็นเหมือนประชากรของเรามาก เมื่อพวกเขาพิชิตดินแดนของศัตรู ฉันจะอยู่กับพวกเขา ฉันจะต่อสู้กับพวกเขา และปกป้องพวกเขาเหนือธรรมชาติ เพราะสิ่งที่พวกเขายืนหยัด พวกเขาจะเป็นกระดูกสันหลังของประเทศนี้ เมื่อเธอได้รับการฟื้นฟู จะมีวีรบุรุษและนักบุญมากมายในหมู่พวกเขา แต่ฉันคิดว่าคุณคงดูเรื่องทั้งหมดนี้เหมือนในหนังเรื่อง The Mission ที่คุณปล่อยให้ตัวเองตายแทนที่จะจับอาวุธ ไม่เป็นเช่นนั้น เราจะเสริมกำลังคนเหล่านี้และอยู่กับพวกเขาอีกครั้ง สำหรับสิ่งที่พวกเขายืนหยัดเพื่อจะมีการปะทะกันและสงครามรอบด้าน ฉันมีนักรบที่มีความสามารถมากอยู่ในหมู่พวกเขา พวกเขาจะลุกขึ้นในเวลาอันสมควร พวกเขาจะได้รับสติปัญญาเหนือธรรมชาติ เพราะพวกเขาจะพึ่งพาเรา ไม่ใช่ในอุบายของตนเอง เมืองต่างๆจะไม่ปลอดภัย ถิ่นทุรกันดารจะปลอดภัยกว่ามาก กระนั้นก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เตรียมไว้ ซึ่งจะออกตามหามนุษย์และตามล่าพวกมันในป่าและหุบเขา นี่คือที่ที่เรียกร้องภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ หลายคนจะใช้ชื่อของฉันเพื่อปกป้องตนเองจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และฉันจะทำงานในนามของพวกเขา ความน่าพิศวงแห่งธรรมชาติ เพาะพันธุ์และปรับแต่งเพื่อค้นหาและทำลาย นี่คือตอนชีวิตจริงจากชายหนุ่มสองคนในกลุ่มคนหนุ่มสาว และสิ่งที่พวกเขาทำเหมือนกริซซี่ บุกโจมตีพวกเขา ชายหนึ่งคนเพิ่งได้รับการช่วยเหลือเมื่อวันก่อน มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ เขาและน้องชายไปเดินป่า พวกเขาโค้งงอเมื่อได้ยินเสียงแม่สุกรหมีกริซซี่ที่ชัดเจนที่พวกเขาคิดว่ากำลังปกป้องลูกของเธอ เธอชาร์จไฟจนเต็ม ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงประมาณ 40 ฟุต พวกเขากล่าวว่า สิ่งเดียวที่เรารู้คือร้องออกพระนามของพระเยซู ดังนั้นในขณะนั้นเราทั้งคู่ก็พูดพร้อมกันว่า ในพระนามของพระเยซู หยุด และในขณะนั้นเธอก็หยุดทันที ขว้างก้อนเมฆของฝุ่น จากนั้นเธอก็คำรามและเดินไปในทิศทางที่เธอมา ดังนั้นใช้พระนามของพระเยซูเพื่อหยุดสัตว์ประหลาดเหล่านี้ด้วย อาจเป็นเพียงการขอความช่วยเหลือของคุณเท่านั้น